มาครับใส่ดินเต็มเรียบร้อยแล้ว อีกคันหนึ่งมาถึงแล้วครับ ดูครับแมคโครแท็กตกเลย <laughs> ตักต่อเฉยเลย <laughs> เรื่องไอ้สิบอก ตอนนี้เหลือ12มันไปลงมาขันมันสิเหลือ11เหลือ11ปุ๊บมันหนีไปลงเหลือ11เที่ยว เดี๋ยวไอ้ก็เสียเอา6เที่ยวก็ได้
เจ้าก็ต้องฮุกเขาแล้วเขาก็ต้องหา
เออนั่นล่ะ
ไปอีกหาเดียว
วันนี้ นั่นล่ะแล้วไปลงในวัดอีก12เที่ยว เพราะว่า เมื่อนั้นบอกตอนลงไปแล้ว8เที่ยว และคนเดียวเห็นมันเป็นเศร้าเป็น20อีก12เนาะนั่นล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะตอนบ่าย วันนี้
ไปเก็บข้างนอก
วันนี้ไปเห็นงานอยู่บ่
บอลาดาว
จับมือ
ลามา
แต่ว่าตอนบ่ายนี่เมื่อยก่อนแท็กตก <laughs> โอ้โหถังน้ำมันเหรียญเราไม่เช็ดให้เลยอุตส่าห์ทำให้ ฮะ บอตอนบ่ายยังไม่เห็น เดี๋ยวฟังเสียงท่อนะครับทำมาใหม่ หิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่าเนาะ เออเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย เออนั่นล่ะ กินข้าวแล้วจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ไม่ยาก ไป ออกไปทากันอยู่ห่างก่อน มาครับฟังเสียง ไป ป้าไปกินข้าวหิวแล้ว อีก20 นาทีแต่ว่าอยากเลิกก่อนซื่อๆ พอใจ <laughs> ไปครับต่อไปเราต้อง จอดไปกินข้าวครับจะไปเลือกตั้งแล้ว วันนี้เป็นวันเลือกตั้งฮะ อาจจะลงช้าไปวันหนึ่งหรือเปล่านี่แหละ อ๋อใครแต้มให้เนี่ยคุณ รอยขี้มาเลย <laughs> หยอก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  เดี๋ยว เป็นเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานแท็กตกบ่อยที่สุดในโลกด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายหน้าปกแป๊บ ไปครับเรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานตอมแต้มดั้มซิ่งด้วย ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ